ทางโรงเรียนวิศิษฐ์อำนวยศิลป์นะครับพอดีเพิ่นฝากข่าวไปสัมพันธ์แล้วก็บอกให้ไปทำข่าวนะครับทางเทศบาลเมืองบึงกาฬนำไปเลยไปร่วมกันนะครับ
อืม อืม
ในวันพุธที่แปดกันยายนสองห้าหกสี่เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาณโรงเรียนอนุบาลวิศิษฐ์อำนวยศิลป์นำโดยนายอุบลชัยดีนะครับผู้อำนวยการโรงเรียน วิศิษฐ์อำนวยศิลป์และก็นายเชิดชัยเจริญดีรองปลัดเทศบาลเมืองบึงกาฬประธานคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน โรงเรียนอนุบาลบึงกาฬวิศิษฐ์อำนวยศิลป์โดยมีจำนวนนักเรียนอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย คนแล้วก็มีครูและก็บุคลากรทางการศึกษาอยู่ที่จำนวนหกสิบแปดคน เพิ่นมีนะครับกำหนดวันเวลาในการจ่ายเงินชดเชยให้นักเรียนคนละ สองพัน บาท ในวันที่แปดถึงสิบ
อืม
กันยายน สองห้าหกสี่
บ่
แม่น
โอ
เริ่มแต่เวลา
้
เก้านาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาโดยมีการแบ่งกลุ่มนักเรียนนะครับมารับเงินตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้าอย่างเข้มงวดเด้
อืมอืมอืม อืมอืมอืม
โดยคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานมันเปิดเผยนะครับจากที่มีเสียงสะท้อนทางสื่อโซเชียลนะครับมีเดียเกี่ยวกับการจ่ายเงินเยียวยานักเรียน
ว่าจั่งใด อืมอืมอืม
ตามมาตรการของกระทรวงศึกษาธิการนี่
อืม
ที่จ่ายเงินให้แก่ผู้ปกครอง สองพัน
อืม
บาทต่อนักเรียนหนึ่งคน
บ่ โอ้ข้อยสิไปรับไสน้อบัดนี้
สำหรับการจ่ายเงินให้กับผู้ปกครองหรือนักเรียนนะครับในอัตราสองพัน
อืม
บาทต่อนักเรียนหนึ่งคนให้จ่ายตามจำนวนที่มีตัวตนอยู่จริง
ครับ ครับผม
ณวันที่ยี่สิบห้า มิถุนายน สองห้าหกสี่ และก็ต้องเรียนอยู่ในโรงเรียนณวันที่จ่ายเงินด้วยเด้เมื่อว่าออกไปแล้วก็บ่ได้จ่ายให้ได้
อืม อืมอืมอืม
โดยการเบิกจ่ายสามารถดำเนินการได้สองวิธีคือโอนเงินเข้าบัญชีธนาคารผู้ปกครองหรือนักเรียน
อืมอืมอืม
หรือจ่ายเป็นเงินสดให้กับผู้ปกครองหรือนักเรียนโดยโรงเรียนนะครับจ่ายเงินให้เต็มจำนวนบ่หักค่าใช้จ่ายใดๆครับ สองพัน คือ สองพัน เลยเด้เป๊ะอย่างซี่เลยนี่เออ
โอเค อืมอืมอืม
ส่วนในส่วนผู้ที่มีผู้กล่าวนะครับว่ามีการเรียกเก็บค่าธรรมเนียมการโอนเงินห้าสิบบาทก็มีเด้ เป็นว่าเลยว่าขอชี้แจงว่าไม่เป็นความจริง
อืมห่วย นอกจากเขาเฮ็ดกันกันเอง
อ่าครับแม่นเนื่องจากทั้งสปทครับได้ส่งหนังสือแจ้งไปยังผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาและกับผู้อำนวยการสำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษตามหนังสือเลขที่นะครับสท
อืม
ศูนย์สี่ศูนย์ศูนย์หกทับวสองเจ็ดสามศูนย์ให้สถานศึกษาในสังกัดนะครับ จ่ายเงินให้กับผู้ปกครองหรือนักเรียนเต็มจำนวน ไม่มีการหักค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ ส่วนกรณีครับมีรายชื่อนักเรียนตกหล่น
อืม
แบบว่า อยู่โรงเรียนอยู่หั่นละแต่ว่าตกหล่นนะครับ
อ่า ก็ตามที่ได้บ่
อ่าแมนทำให้ไม่ได้รับเงินเยียวยา
อืมอืม
ทั้งในกรณีนักเรียน
แจ้งเข้าไปได้
ย้ายเข้าสังกัดต่างๆอื่นแน่
อืมอืม
เช่นสำนักงานคณะกรรมการการส่งเสริมการศึกษาเอกชนอย่างสี่ หรือว่ากรมการส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นเป็นต้น รวมทั้งนักเรียนนะครับมีตัวตนอยู่ในโรงเรียนณวันที่จ่ายเงินแต่ไม่มีข้อมูลในระบบ ดี เอ็ม ซี ณวันที่ ยี่สิบห้ามิถุนายน
อืม
สองห้าหกสี่
อืมอืม
ก็ให้โรงเรียนนะครับรายงานข้อมูลหรือขอสนับสนุนเพิ่มเติมไปยังสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาและก็
อืม
สปทนะครับเพื่อพิจารณาข้อมูลประกอบการจัดสรรเพิ่มเติมต่อไปนั่นเองนะครับอ่า
อืม
แล้วเราจะไปต่อกับเสียงสัมภาษณ์ดิให้สัมภาษณ์ของผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลวิศิษฐ์นะครับทางด้านนายอุบลชัยดีอ่าเพิ่นให้สัมภาษณ์มีเสียงสัมภาษณ์เพิ่นให้เว้าให้อธิบายให้ฟังครับขั้นตอน
บ่ ครับผม
การรับเงินเฮ็ดจังไดแน่และก็ตามนโยบายต่างๆไปจังไดแน่นะครับ
ครับไปดูด้วยกันครับ
ไปดูด้วยกันครับผม
ครองนักเรียนโรงเรียนอนุบาลบึงกาฬวิศิษฐ์อำนวยศิลป์ทุกท่านนะครับวันนี้ผมพร้อมด้วยท่านเชิดชัยเจริญดีนะครับประธานคณะกรรมการสถานศึกษาของโรงเรียนแล้วก็ท่านรองผู้อำนวยการโรงเรียนนะครับได้มาพูดเกี่ยวกับการจ่ายเงินแบ่งเบาภาระ ผู้ปกครองเนื่องจากการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า นะครับซึ่งทางรัฐบาลได้ จ่ายเงินชดเชยนะครับให้นักเรียนคนละ สองพัน บาท วันนี้นะครับเป็นวันแรกที่ทางโรงเรียนได้ดำเนินการ จ่ายเงินให้ผู้ปกครอง นะครับจำนวนนักเรียนโรงเรียนอนุบาลบึงกาฬวิศิษฐ์อำนวยศิลป์นะครับก็คือ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบ คนนะครับ ได้แบ่งจ่ายนักเรียนออกเป็นกลุ่มนะครับโดยมีกำหนดวันจ่ายนะครับก็คือวันที่แปดที่เก้าที่สิบนะครับ โดยแบ่งออกเป็นกลุ่มสองกลุ่มนะครับ กลุ่มวันนี้นะครับกลุ่มแรกก็คือกลุ่มนักเรียนที่อยู่ในเขตเทศบาลเมือง บึงกาฬนะครับซึ่งมีประมาณห้าร้อยกว่าคนนะครับ กลุ่มที่สองที่จะรับวันพรุ่งนี้นะครับก็คือวันที่เก้าเนี่ยก็คือกลุ่มนักเรียนที่อยู่นอกเขตนะครับมีมีผู้มีลำเนาอยู่นอกเขตเทศบาล เมืองบึงกาฬ เช่นนะครับตำบลนนสมบูรณ์ตำบลชัยพร นะครับตำบลนาสวรรค์ตำบลหนองหัวช้างนะครับที่อยู่รอบนอกนะครับมาจากอำเภออื่นก็มีนะครับ คงจะแจ้งให้ผู้ปกครองผมแจ้งให้ผู้ปกครองแจ้งให้คุณครูประจำชั้นนะครับ แจ้ง ส่งทางกลุ่มไลน์ให้ผู้ปกครองได้ทราบแล้วนะครับ แล้วก็วันที่สิบนะครับก็จะเป็น กลุ่มทั้งสองกลุ่มที่ผู้ปกครองไม่สะดวกมารับนะครับก็จะเปิดให้อีกก็คือเป็นวันที่สิบเป็นวันที่สามนะครับคิดว่าก็คงจะ ได้รับความร่วมมือจากผู้ปกครองให้มารับตังค์นะครับมารับเงิน
จำนวนเท่าไหร่คนละ
ชดเชย จำนวนนะครับ
คนละเท่าไหร่
คนละ สองพัน บาทนะครับคนละ สองพัน บาทซึ่งทางโรงเรียนได้จ่ายจ่ายให้ผู้ปกครองโดยไม่มีการหักค่าใช้จ่ายอะไรทั้งสิ้นนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับท่านประธานคณะกรรมการสถานศึกษาท่านคณะครูนะครับท่านผู้ปกครองนะครับที่ได้ให้ความร่วมมือในการ จ่ายเงินให้ผู้ปกครองซึ่งทางโรงเรียนได้กำหนดเป็นจุดนะครับเพื่อเว้นระยะห่างตามมาตรการการแพร่ระบาดนะครับของสำนักงานโรคติดต่อจังหวัดบึงกาฬแล้วก็ สำนักงานควบคุมโรคติดต่อของรัฐบาลนะครับครับขอบคุณบุญมาทีวีนะครับที่ได้อาศัยช่องนี้นะครับในการประชาสัมพันธ์ให้ ผู้ปกครองได้ทราบนะครับขอบคุณมากครับ
สินค้าดีมีคุณภาพ น้ำสาหร่ายแดงทริปเปิลดีพรีเมียม กล่องสีเขียวสำหรับท่านที่รักสุขภาพ ดื่มทุกวันเพื่อสุขภาพที่ดี มั่นใจได้กับน้ำสาหร่ายแดงทริปเปิลดีพรีเมียม กล่องสีเขียว